หลายคนชอบตั้งคำถามว่าทำไมเวลาที่เราแบบแต่งตัวเนี่ยทำไมมันดูธรรมดาจังเลยทำไมคนที่เราเห็นใน ไอ จี อินฟูอะไรเงี้ยทำไมเขาดูแบบ เท่จังมีนาจะมาบอกเคล็ดลับให้นะ เพราะว่าเขาอะ layer ชุดเป็น อันนี้ค่ะทุกคน layer คืออะไร layer ก็แค่แบบเสื้อใส่ทับกันไม่ใช่หรอ มันช่วยให้เราแต่งตัวดูดีเนี่ยขึ้นมาได้จริงๆหรอ แล้วมันคือสิ่งที่เราขาดไปที่มันจะทำให้แบบเราดูดีขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเกิดมันง่ายแค่นั้นนะมีนาคงไม่มาทำคลิปนี้หรอก โอเค ศาสตร์ของการ layer นะคะก็คือการสร้างความซับซ้อนให้กับลุคของเรา เพื่อให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น หรือว่าภาษาแบบง่ายๆนะคะ คือให้มันดูเท่ขึ้นนั่นเอง อืม ถ้าให้แบบเปรียบเทียบอย่างนี้ละกัน เวลาที่เรากินอาหารแบบมิชลินอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพูดอะไรทำนองนี้ รสชาติมันแบบว่าลึกซึ้งมาก หรือเป็นความแบบเค็มเปรี้ยวหวานที่ลงตัว แล้วก็มีกลิ่นอโรมาปลายๆ ซึ่งมันคือความแตกต่างนะคะ จากอาหารทั่วไปที่เรากิน เออเค็มดีหวานดี ซึ่งมันไม่ได้แย่นะ แต่มันเฉยๆ คือพูดแล้วมีนาก็เริ่มหิวนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็อย่างที่พูดไปนะคะ ทุกคนยิ่งมี layer ยิ่งดี แต่มันก็ต้องมีความแบบพอดีนะคะ ให้มันลงตัวด้วย ซึ่งเดี๋ยวมีนานะคะจะมาอธิบายนะคะ ให้ค่อยๆเข้าใจกันนะ เพราะว่ามันจะมีแบบกฎอยู่นิดหน่อย ไม่ยากนะคะ ทุกคนทุกคนทำได้ เรามาเข้าใจกฎกันง่ายๆสำหรับมือใหม่กันก่อนดีกว่า ถ้าจะเอาอะไรที่มัน visual impact ไม่มาก หรือก็คือไม่เด่นเกินไป มินาแนะนำนะคะให้ใช้วิธีนี้นะ ใส่เสื้อหลวมๆนะคะ ทับเสื้อเข้ารูป หรือว่า baggy over slim และเสื้อที่เข้ารูปข้างในนะคะ ควรมีอะไรยื่นออกมาจากเสื้อที่แบบคลุมข้างนอก อย่างเช่นแขนเสื้อนะคะที่ยาวออกมามากกว่าเสื้อด้านนอก หรือว่าเอ่อคอเสื้อนะ หรือว่าเสื้อที่คลุมด้านนอกนะคะ ทุกคนมีส่วนที่สั้นกว่า เพื่อที่จะได้เห็นเสื้อด้านใน ไม่งั้นเราจะ layer ทำไม แต่สำหรับอันนี้นะคะจะตรงข้ามกับที่มีนายกตัวอย่างไปเมื่อตะกี้นี้นะ อันนี้จะสร้าง visual impact ให้กับลุคมาก ก็คือการที่เรานะคะเอาเสื้อเข้ารูปใส่ทับเสื้อหลวม หรือก็คือ slim over baggy เราทำแบบนี้นะคะ เพื่อจะสร้าง shape นะที่น่าสนใจให้กับเสื้อผ้าของเรา แต่นอกจากอย่างนี้เนี่ยมันมีความ feminine ด้วยนะ เราจะเห็นผู้หญิงนะคะ ใช้อะไรแบบเนี้ยเยอะมาก และบางคนนะคะก็ใช้วิธีนี้นะเพื่อจะโชว์สัดส่วนของตัวเองให้มันชัดขึ้น เหมือน emphasize นะคะ เสื้อหลวมๆแล้วให้มันแบบฟุบเข้ามา เข้ารูปแค่เฉพาะจุดนะคะ ที่เราอยากจะให้มันเข้ารูป แต่ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนเสื้อที่ใส่ทับด้านนอกเนี่ยมันควรจะโชว์เสื้อที่อยู่ด้านในด้วย ไม่งั้นจะเป็น layer ทำไม ก่อนที่จะลงลึกกว่านี้นะคะ ทุกคนเราควรรู้ไว้ด้วยนะคะว่า accessory อ่ะถือว่าเป็นการนับเพิ่ม layer ให้กับชุดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอหมวกหรือแหวน ต่างหูผ้าพันคอถุงมือกำไลหรือว่านาฬิกา อะไรพวกนี้นะคะ ก็ช่วยเพิ่มมิติให้กับลุคของเราได้ อย่างเช่นสร้อยนะคะที่เอามาทับกับบนเสื้อของเรานะคะ ที่มันดูจืดชืด แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยจืดชืดเท่าไหร่นะคะ ทุกคนมีนะแค่อยากใส่นะมันโล่งๆไปหน่อยหรือว่าแว่นตากับหมวกนะคะ ที่เราใส่ทับตัวเราเนี่ยแหละ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มมิติให้กับลุคนะคะ ทุกคนโดยรวม ซึ่งการเพิ่มมิติขึ้นมานะคะ ทุกคนก็คือการเพิ่ม layer นั่นแหละ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปหา accessory มาใส่กันด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งหัวข้อหนึ่งนะคะ ที่มีรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจ ก็คือ texture นะคะทุกคนคือถ้ามันต่างกันได้นะยิ่งดีเลยนะ เอางี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมีนาเปลี่ยนใหม่ละ การที่เราจะสร้าง layer ให้มันน่าสนใจได้ เราควรเลือกเสื้อผ้าที่มี texture ที่มันแตกต่างกัน texture ในที่นี้นะคะ ทุกคนก็น่ามีนาพูดถึงแบบว่าผิวสัมผัสนะทุกคนน่าจะแบบพอนึกออกนะ texture เนื้อผ้าแต่ละอันนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามันแตกต่างกันนะคะ ความเงาความแข็งความอ่อนที่แบบมันไม่เหมือนกัน ถ้าเราเอา texture เนื้อผ้าที่เหมือนกันมาใส่นะคะมีนารู้สึกว่ามันดูกลืนไปหมดนะนี่ความคิดของมีนานะมันดูไม่ค่อยน่าสนใจนะคะ มันดูไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ อันนี้จะไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือสีสีตรงไหนมีนาว่าทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าสีในลุคเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน เราจะไป way แบบ monochrome เหมือนที่มีนาแต่งอยู่ตอนนี้ หรือจะจับคู่สีก็ได้ ก็คือง่ายๆนะคะทุกคนสีนะคะมันช่วยสร้าง contrast ให้กับ layer ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งถ้าใครอยากเข้าใจเรื่องสีนะคะมีนาเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ สามารถไปดูกันได้นะคะ คลิปนั้นดีมากๆนะคะ เป็นไงล่ะอวยตัวเองด้วย หรือเทคนิคเลือกสี layer แบบง่ายๆนะ ก็คือเลือกหนึ่งชิ้นนะคะ ทุกคนของ layer นะ ให้มันเป็นสีขาวดำและอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นสี neutral จะยิ่งดีเลยนะคะ ถ้ามันสร้าง contrast ได้ด้วย เช่นถ้าข้างในนะคะเป็นสีดำใช่ไหมข้างนอกอ่ะเราก็เลือกสีเป็น neutral สีอ่อน หรือกลับกัน เสื้อผ้าแต่ละตัวมันก็จะมีcharacteristic ที่มันแตกต่างออกไปกันใช่ไหม ซึ่งวิธีการที่ทำให้ลุคเนี่ยน่าสนใจขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะ ให้ลองวิธีนี้ดู ก็คือเราเอาเสื้อนะคะ ที่มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ มาใส่ทับกัน อันนี้ก็จะยากนิดนึงอ๋อแต่อันนี้นะคะเราต้องเข้าใจเรื่องความเหมาะสมแล้วก็ความ balance ของลุคด้วยนะ ถ้าให้มีนายกตัวอย่างง่ายๆนะคะทุกคนก็คือเสื้อยืดนะคะ ใส่กับสูทแล้วก็กางเกงยีน เสื้อผ้าที่โดยธรรมชาติแล้วไม่ได้ใส่ด้วยกัน แต่เอามาใส่ด้วยกัน หรือก็คือ formal กับไม่ formal เอามา mix กัน หรือว่าคนละ genre นะคะมา mix กัน ก็ตามที่บอกนั่นแหละทุกคนก็คือเอาอะไรที่มันไม่ได้อยู่ใน category เดียวกันนะคะ มาใส่ด้วยกัน มันจะทำให้ลุคนะคะดู abnormal นะคะ แต่ว่าก็ดูแบบมีอะไรมากขึ้น โอเคมีนาเชื่อว่าทุกคนนะคะ อยากให้มีนาเข้าประเด็นสำคัญแล้วนะ ควรเอาอะไรมา layer ชุด จริง ๆ แล้วนะคะ ทุกคนมันก็มีหลายอย่างเลยนะที่แบบสามารถใส่ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆก่อนเลยแล้วกัน เสื้อยืดแขนยาวนะคะ โดยปกติที่เห็นนะคะ ก็คือใส่กับเสื้อยืดแขนสั้น ซึ่งมันก็จะให้feel เด็กบอร์ดอะไรแบบนี้ แต่ถ้าพูดถึง base layer ที่แบบว่าดีมากๆนะ ไปหาเสื้อคอเต่ามาใส่กันด้วย คอเต่าสำหรับมีนานะคะมีนารู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งใน base layer ที่แบบว่ามีนาชอบมากที่สุด เพราะว่ามันสามารถใส่กับอะไรก็ได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตได้หมดเลย หรือว่าจะใส่กับเสื้อกั๊กก็ได้ เสื้อ jacket ยังได้เลย ส่วนสำหรับผู้หญิงนะคะ ใส่กับเดรสจริง ๆ ก็ได้เหมือนกัน พูดถึงเดรสมีนาขอแวะสำหรับผู้หญิงหน่อย เดรสก็เป็นอีกหนึ่ง item นะคะ ทุกคนที่น่าสนใจมาก คือเราสามารถมาใส่ทับเสื้อยืดยังได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมีนามีตัวอย่างขึ้นให้ดูนะคะ ทุกคนอีกสักสองสามอย่างนี่แหละ เอาเป็นว่ามันทำให้ layer นะคะ มันดูน่าสนใจได้ ส่วนคนที่อยากเพิ่ม layer นะคะ แต่ว่าเออไม่อยากให้มันดูแบบหนาขนาดนั้นนะ ก็เราก็เอาเสื้อกั๊กมาใส่ก็ได้ ให้เลือกเสื้อกั๊กนะคะที่เป็นผ้าถักนะคะทุกคนถ้าเราอยากได้ vibe เกาหลีนะคะที่มัน preppy หน่อย ถ้าใครอยากได้แนว gorpcore นะคะ ก็ให้หาเสื้อกั๊กแนว utility มาใส่ อันนี้ก็จะเป็นยกตัวอย่างนะคะที่มีนาอยากได้นะคะ นี่ก็จะเป็น Salomon นะคะ collab กับ เอ็ม เอ็ม ซิก นะ อันนี้คืออยากได้มาก หรือเราจะไปหาร้านเสื้อผ้าวินเทจมือสองก็ได้นะคะ ทุกคนมันจะมีเยอะมากๆเลยนะคะ มีนาก็ได้มาตัวหนึ่งนะ ซึ่ง feel มันคล้ายๆกัน ขอแวะกลับไปที่ผู้หญิงนิดนึง คือถ้าเราอยากโชว์สัดส่วนแล้วก็outfit combo ที่น่าสนใจ ลองหาเสื้อสายเดี่ยว crop top มาใส่ทับก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นกฎ slim over baggy และเราก็สามารถใส่ทับเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตอะไรก็ได้นะคะ ที่เขาทำกันนะ บางทีมันจะทำให้ลุคนะคะ ทุกคนดูน่าสนใจแล้วก็ดูแซ่บขึ้นมาด้วย โดยที่ไม่ต้องโชว์เนื้อหนังเยอะ หลังจากนี้เราลองมาดูการ layer ที่ใช้สไตล์ contrast กันดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นเสื้อกล้ามเป็น base นะคะ ทุกคนแล้วก็เอาสูทเนี่ยตัวใหญ่มาใส่ทับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเปลี่ยนเป็นสายเดี่ยว crop top ก็ได้ หรือจะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะทุกคนแล้วก็ใส่ hoodie ทับก็ได้ หรือจะเป็นเสื้อ hoodie ใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็เอา jacket เนี่ยมาใส่ทับก็ได้ นี่rain jacket นะคะทุกคนอันนี้ก็คือตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะของ Akif from Seoul อันนี้มีนาภูมิใจนำเสนอมาก อันนี้สำหรับผู้ชายหรือจะผู้หญิงก็ได้ ที่กำลังตามหา item เพื่อเพิ่ม layer ให้กับชุดที่ง่ายเร็วแล้วก็ดูดีด้วย ซึ่งอันนี้นะคะทางทีมก็ดีไซน์นะคะ ให้มันเป็นทรง crop นิดนึงนะ มันก็จะอยู่ตรงสะโพกพอดี ทรงจะมีความ boxy นิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็แขนเนี่ยก็จะยาวนิดหน่อย ผ้าข้างนอกนะคะ ทุกคนเป็น cotton twill ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ส่วนซิปนะคะ ทุกคนก็เป็นของ วาย เค เค นะคะ จะเป็น double zip นะคะ ทุกคนก็มีข้างบนและก็ข้างล่างด้วย มีกระเป๋าสอดมือนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมีนาเปิดให้ดูนะคะเผื่อข้างในเผื่อคนมองไม่เห็นนะเป็นแบบนี้ นี่นะคะทุกคน detail contrasting นะคะทุกคนอ้อสำหรับคุณผู้ชายนะคะที่ชอบพกกระเป๋าตังค์นะคะ ข้างในนี้นะคะจะมีกระเป๋าให้ด้วยนะ ถ้าใครอยากเห็นภาพชัดๆนะคะ ทุกคนก็ไปดูเพิ่มเติมกันได้ที่ ไอ จี Band นะคะ แล้วก็กด follow กันด้วย โอเค เดี๋ยวเรากลับมากันที่ layer กันดีกว่าอ๋อทุกคนมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้มีนาเกือบลืมไปนะเออสิ่งที่คนแบบเดี๋ยวนี้เขาเขาเอามา layer กันนะ ก็คือการเอาเสื้อยืดนะคะ ทุกคนยัดเข้าใส่บ็อกเซอร์มีนาก็ไม่คิดมาก่อนนะคะว่ามันจะมีวันนี้นะ อันนี้คือจริงจังนะคะ ทุกคนคือมันก็ดูเพิ่ม layer ให้กับชุดนะคะ เพราะว่าโชว์ขอบกางเกงในบ็อกเซอร์ด้วย แต่ถ้าถามว่ามีนาชอบไหมนะคะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็ item ที่มีนาชอบนะคะสำหรับเป็น base layer นะคะ ที่มีนาชอบที่สุดนะคะก็คือคอเต่าคอเต่านะคะ น่าจะของ Uniqlo นะคะทุกคนมีนาไม่มั่นใจนะคะมีนาซื้อมานานแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะเลิกผลิตไปแล้วด้วยอ่ะอันนี้จะยกตัวอย่างนะคะว่ามันใส่กับอะไรก็ได้จริงๆนะคะ ถ้าเป็นคอเต่านะ อย่างสองตัวนี้ อย่างถ้าเราอยากสร้าง texture เราก็จะใส่เป็นอันนี้คาร์ดิแกนถ้ามีสร้อยคอหรือ accessory นะคะ ทุกคนเอามาใส่ได้นะคะพอดีว่ามีนาลืมเอามานะงั้นมีนาขอเป็นกระเป๋าแทนละกันนะคะ ทุกคน เนี่ยทุกคนแค่ตรงนี้นะคะ มันก็จะเห็นความแตกต่างประมาณหนึ่งเลยนะ ซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่าเออกระเป๋าเนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรมากขนาดนั้นนะ งั้นลองดูนี่ อ่ะ observe นะคะ ทุกคนมันดูดีนะ คือมันเท่เลยนะคะ ทุกคนคือตัวคาร์ดิแกนเนี่ยมันทำให้ลุคเนี่ยดูน่าสนใจขึ้น แต่ว่า พอมีกระเป๋ามันดูน่าสนใจมากขึ้นแบบมากๆ แต่ว่าแบบมันจะเป็นกระเป๋าคาดอะไรเลยก็ได้นะคะ จริงๆนะ และอันนี้นะคะมีนาก็ไม่ได้เล่นกับสีเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเฉดดำนั่นแหละ ซึ่งมันทำให้ลุคนะคะ ดูน่าสนใจได้มากขึ้นเหมือนกัน ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องสีนะคะมีนาทำคลิปให้แล้วไปดูกันได้ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเป็นอันนี้นะคะ ทุกคนมันจะคนละ feel กันเลยนะ อันนี้นะคะก็จะมีความ cozy นะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีความ classy นิดหน่อย อันนี้นะคะจะมีความ casual มากๆเลย แต่ก็จะมีความ fashion forward กว่าตัวเมื่อกี้นะ อันนี้ยังไม่รวมกับ accessory นะคะ ก็มันก็จะเป็นประมาณนี้ เออแต่บางคนอาจจะลืมไปนะคะ แบบสิ่งที่ทำให้เสื้อผ้าดูมี layer มากขึ้นนะคะ มันไม่จำเป็นต้องชิ้นใหญ่นะ อย่างแว่นตานี้นะคะทุกคนคือเราไม่จำเป็นต้องใส่ไว้หรือแบบ อย่างนี้ก็ได้หรืออะไรอย่างนี้นะ เราแค่แบบอ่ะห้อยไว้อย่างนี้ก็ได้เห็นปะแต่บางคนอาจจะคิดว่าแบบเออลายสก๊อตเนี่ยมันแบบเด่นเกินไปไม่ค่อยชอบ ก็สามารถเอา jacket นะคะมาใส่คลุมก็ได้นะคะ ทุกคนแบบให้ ลายสก๊อตตรงนี้มันแลบออกมานิดหน่อยก็ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นประมาณนี้วันนี้น่าใส่ไปเที่ยวต่างประเทศมากอะซึ่งความเป็นจริงแล้วนะคะทุกคนประมาณ ยี่สิบห้า องศาอะไรเงี้ยมันก็พอใส่ประมาณนี้ได้แล้วเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นมีนานะคะทุกคนมีนาจะเอาสกอตออกนะคะ แล้วก็ใส่อะไรอย่างอื่นแทนนะคะ ที่มันมีแบบ texture อาจจะเป็นอันนี้นะคะ ทุกคนใส่ข้างในแทนเอ้ยใส่ข้างในแทนเลยก็ได้ หรือบางคนนะคะก็ใช้วิธีนะคะ ทุกคนไอ้กระเป๋าอันเนี้ยอยู่ด้านใน jacket ดำเพราะว่ามันจะไม่มีอะไรคาดเลยนะคะ ทุกคนมันจะมีแบบข้างในแทนนะคะ เป็นเหมือน detail เล็กๆน้อยๆนี่นะคะ เป็นประมาณอะไรแบบนี้ ทุกคนเห็นความแตกต่างไหมคะทุกคนพอมันอยู่ข้างในเห็นไหมคะทุกคนมันดูแบบมี layer เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้ดูแบบขัดลูกตา โอเค อันนี้ก็จะเป็นสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ หรือว่าผู้ชายที่สงสัยนะคะ ว่าแบบอะไรคือเสื้อ crop ใส่ทับนะคะ ก็แบบนี้นะ ก็เนี่ยนะคะทุกคนดูตรงแขนนะคะ ทุกคนเห็นไหมแขนมันจะพองๆนะคะ พอตรงนี้มันเข้าไปแบบนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะคะ ที่หลายคนเรียกว่าแบบเออมันดูแบบน่ารักดี ซึ่งถ้าถามมีนานะคะ ส่วนตัวมีนาไม่ค่อยชินอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้แต่งแนวนี้อยู่แล้วนะ ถ้าจะเป็นแบบแนวมีนานะคะ อย่างน้อยมันจะเป็นประมาณนี้มากกว่า ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะ คือโดยส่วนตัวแล้วมีนาก็ไม่ได้แต่งอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ทุกคน แต่อันนี้มีนาก็แต่งให้ทุกคนดูนะคะ ก็แบบแบบนี้เผื่อใครชอบ ส่วนคนที่แบบว่าเอออยากได้อะไรแบบง่ายที่สุดนะ หา base layer ข้างในนะคะ ทุกคนที่ทุกคนชอบมากที่สุดนะคะ แล้วก็ใส่คู่กับ jacket นะ คือจะเป็นเสื้อคลุมอะไรก็ได้นะคะ ทุกคน แต่ในที่นี้มีนาแนะนำนะคะ linen jacket นะคะ อากิฟอมโซของมีนาเอง ถ้าจะให้มีนาแนะนำนะคะ ทุกคนก็คือหา base layer ข้างในนะคะ ทุกคนที่เป็นสี contrast กับ jacket แล้วก็หา jacket นะคะที่ทรงดูดีนะคะ ทรงสำคัญนะ นั่นแหละ แต่ละตัวนะคะก็จะมี character ของมัน ก็อยู่ที่ว่าทุกคนชอบแบบไหน แต่ jacket อันนี้นะคะ ทุกคนมันมีแค่สามไซส์นะคะ ก็ M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะ ซึ่งอันนี้มีนาใส่ M มันก็ดูใหญ่นะคะสำหรับมีนานะคะ แต่ว่ามีนาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่ jacket ที่มัน crop หรือว่าเล็กเกินไป เพราะว่ามันจะให้อีก feel นึงนะคะ ทุกคน แต่อันนี้มีนาชอบประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วมีนารู้สึกว่ามัน look มันดูเท่อะมันให้ vibe ที่เท่ แต่ถ้าผู้ชายนะคะที่ใส่ออกมาไซส์ M นะ มันก็จะสูงขึ้นมานิประมาณนี้นิดหน่อยอ้อสำหรับเชียงใหม่นะคะ ใครที่อยู่เชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวแบรนด์มีนานะคะ จะไปลงที่ร้านใดร้านหนึ่งนะคะ ก็สามารถติดตาม ไอ จี แบรนด์ Akid from Seoul ได้เลยนะคะ หรือ ไอ จี มีนาก็ได้ เดี๋ยวมีนาประกาศบอกว่าร้านไหน เผื่อใครอยากไปลองของจริง ส่วนคนที่อยู่กรุงเทพนะคะ รออีกสักหน่อยนะคะกำลังดำเนินการอยู่นะ โอเคสำหรับคนที่แบบเออมีอะไรอย่างอื่นไหมนอกจากแบบ jacket กับเสื้อคลุมไหม ก็อันนี้นะคะทุกคนคือเสื้อกั๊กนะคะ แต่ว่าอันนี้มีนาเอามาเป็นแบบผ้าถักนะ ก็เสื้อกั๊กนะคะมันสุดยอดมาก มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนมันก็จะออกแนวแบบ preppy หน่อยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอันเนี้ยมัน oversize นิดนึงนะทุกคนมันก็เลยแบบเนี้ยก็ถ้ามันเข้ารูปหน่อยนะคะ ทุกคนมันก็จะอีก feel นึงเลย แล้วเราสามารถใส่อย่างนี้นะคะ หรือใส่คู่กับ jacket ก็ได้ เหมือนนักเรียนอังกฤษ <laughs> เหมือนนักเรียนที่อังกฤษเลย เพราะมีรู้สึกว่าความต่างของ texture นะคะ แล้วก็ layer ของสีนะคะ ทุกคนมันช่วยมาก น้ำเงิน ครีม ขาว ดำ ถ้าเปลี่ยนเสื้อข้างในเป็นสีดำนะคะ ทุกคนมันก็จะอีก feel นึงเลยเหมือนกัน นี่ แบบนี้ พอไม่มีสีนะคะ ทุกคนมีนารู้สึกว่ามันจะมีความสุขุมกว่าเยอะ ผู้ชายขโมยลุคได้นะคะ ทุกคนมีนารู้สึกว่าผู้ชายแต่งลุคเนี้ยเท่ ถ้าใส่แว่นด้วย get ปะ เนี่ยผู้ชายแต่งลุคนี้ เท่ แต่มันก็จะมีอีกอันนึงนะคะ คนเสื้อกั๊กของมีนาอีกตัวหนึ่งที่มีนามีนะคะ มีนาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงนะ นี่ข้างในก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ทุกคน มันก็ดูแบบว่ามีความแบบขี้เล่นขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งมีนาก็สังเกตนะคะว่าเดี๋ยวนี้แบบเออพวกลายสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบคิดเหมือนกันนะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ที่มีนาอยากให้ทุกคนเห็นว่าเออ layer แบบ texture แล้วก็ proportion เนี่ยมันแบบสำคัญนะ ซึ่งมันก็สามารถแบบจำกัดปริมาณลายอะอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้จักมีนานะคะ มีนาไม่ค่อยชอบอะไรลายเยอะๆอย่างนี้นะ แต่พอเอา jacket มาใส่อย่างเงี้ยเห็นปะมันก็จะเห็นแค่นิดเดียว แล้วมันก็จะเพิ่มแบบให้ชุดมันทั้งลุคเนี่ยมันดูมีอะไร ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะทุกคน ซึ่งมีนาใช้เวลาถ่ายนานมากนะ ก็ฝากติดตามนะคะ ย้ำฝากติดตาม ไอ จี แบนหรือ ไอ จี มีนา akfs underscore official หรือ ไอ จี มีนานะคะ มีนา underscore jng ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe มีนาด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบลุคที่มีนาแต่งนะคะ ก็สามารถไปจัด jacket หรือว่ากางเกงยีนก็ได้นะคะ ทุกคน กางเกงยีนมีสองสี รีบๆนะคะทุกคนก่อนที่ของจะหมด โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย